อากาศร้อนๆแบบนี้เราจะมาทำเมนูจากบอนดี้เจลลี่อีกแล้ว วันนี้จะมาทำน้ำแข็งบอนดี้เจลลี่กัน อันดับแรกนะ เราก็ฉีกซองออกมาแบบนี้เลยนะ ทั้ง เจ็ด สูตรเลยที่วันนี้เราจะมาทำกันนะทุกคน ใครที่ยังไม่รู้จักบอนดี้เจลลี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในรูปแบบเจลลี่นั่นเองนะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มเอาเจลลี่ออกจากซองนะ แล้วก็หั่นหั่นหั่นให้เป็นลูกเต๋าแบบนี้พอดีคำจากนั้นเนี่ยเราก็เอาน้องบอนดี้เจลลี่ทุกสูตรเห็นไหมสีน่ารักมากเลย เอามาใส่ในถาดน้ำแข็งในบล็อกที่เราเตรียมเอาไว้ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เทน้ำเปล่าลงไปแล้วก็นำไปแช่เย็นนะทุกคนแช่ประมาณหนึ่งคืนแต่ถ้าตู้เย็นบ้านใครเย็นมากๆก็ประมาณครึ่งวันก็พอแล้ว โอ้ my god หนึ่งคืนผ่านไปเรามาแกะน้ำแข็งบอนดี้เจลลี่จากพิมพ์กันทุกคนก็คือแบบโอ้โห ออกมาเป็นก้อนสวยงามน่ารักมากแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยน้องบอนดี้เจลลี่นั่นเองเป็นน้ำแข็งที่มีประโยชน์อัดแน่นอยู่ข้างในเพราะว่าน้องบอนดี้เจลลี่เนี่ยสารสกัดอัดแน่นทุกอันเลย สามารถคละสีคละสูตรได้เลยทุกคนเพื่อความสวยงามแล้วก็เลือกน้ำโซดาที่เราชอบนะ หรือว่าน้ำหวานที่เราชอบก็ได้เทลงไปในที่นี้เนี่ยบูใช้น้ำโซดาศูนย์แคลนะทุกคนเทลงไปแบบนี้เลยโอ้โห ทุกคนเป็นไงโอ้ my god น่ากินมาก หลังจากนั้นเราก็มาชิมผลงานแล้วก็ฝีมือของเรากันนั่นเอง โอ้โห จะบอกว่าทุกคนอร่อยสดชื่นมาก มากกว่าที่คิดแล้วก็คือแบบหน้าตาน้องก็คือน่ารักมากอย่างที่บอกนะว่าบอนดี้เจลลี่ของเรา นอกจากจะมีประโยชน์แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะมาทำเป็น create เมนูต่างๆ ได้นะทุกคน ใครที่อยากอร่อยสดชื่นสดชื่นแบบนี้นะ ลองไปทำตามกันดูนะ
หุยน่ากินมากอ่ะ
น้องกล้วยขอกินด้วยงับ
อืมอร่อยมากเลยกล้วยเอ้ย
อืมน่ากินมากเลยครับหมามี
กินแล้วหลับสบาย เอ้ยดีว่ะแจ้เอาเมลอนให้มันกินไหม มันจะได้ไม่หนีออกจากบ้านหลับสบาย อ่า